น้ำลาย น้ำลาย
ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย
<laughs> ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ไหลย้อย
เช้า เช้าฟาด อะไรนะ พ่อ
เช้าฟาดพื้น
เช้าฟาดผัด
เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด
ทำไม อันนี้เช้าพูด พูดเร็วพูดดังดัง
ผักผักชักผักผักผักชัก
เช้าฟาดผัดฟัด เย็นฟาดฟาดปัด
เช้าฟากผักผัก
เช้าฟาดผัดฟัด
เช้าฟาดตีนะ
อันนี้เช้าว่าไง เช้าฟาด
ไม่ใช่เช้าตีนเหรอ
ผัด
เช้าตีน
เช้า
เช้า
ฟาด
เช้า เช้า ตี
เช้าฟาดผัดฟัด
เช้าฟาดผักพากา
ไม่ถูกอีกแล้ว เช้า
เอ้ย
โอ๊ยไม่ถูกอีกแล้วนี่ชาดีๆ
เอาอยากคนที่หนึ่ง
เช้า
หนูคนที่หนึ่งพ่อคนที่สองพ่อขยับมาตรงนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เช้า
อ่ะแม่พูดตามหนูนะแม่คนที่สองมายืนอยู่ตรงนี้แม่
อ่ะ อ่ะอ่ะ ไม่ไม่ยืนอ่ะเราอยู่ตรงนี้อ่ะเรานั่ง
หนูจะอยู่ที่หนึ่ง
เช้า
อ่ะ
นะ
ฟาดผัดฟัก
อ่ะ
เย็นฟาดฟักผัด
พ่อ พ่อกับแม่ต้องพูดตามหนูหนูจะให้พ่อคนที่สองแม่คนที่สาม
โอเค โอเค
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ <laughs> ยักษ์เล็ก
ไม่หนูจะให้พ่อพูดคนที่สอง
ยักษ์ อ๋อ โอเคอ่ะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ยักษ์เล็ก พูดไม่ถูกยักษ์ใหญ่
อื
ไล่ยักษ์เล็ก
ม แม่หลบไปหน่อย
อ่ะไอ้
หลบไปหน่อย ทีนี้ไม่ต้องโดนปะแป้งค่ะทุกคน
ขยับไปทางโน้นไปทางโน้น
มา
มันสายไฟตรงนี้ขยับไป
น้องนิชามา
นี่ปะไปเลย อือหือหัวเราะนะ
<laughs>
เหมือนในชายังไม่โดนพ่อก็โดนค่ะ
อ่ะต่อไปคำต่อไปค่ะ
ต่อไปอ่ะคุณพ่อพ่อพูดคนที่สองนะหนู เป็ดกาบกาบ
อืมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อะ คำว่าอะไรนะ
มา หนูจะพูดก่อน ค่ะ อัน
ทหารแบก
ปูน
ปืน
แบกปูนถือปืนไปโบกตึก
ทหารแบก
ปูนถือปืนไปโบกตึก
ปูนถือ ปืนไปโบกตึก ทหารแบกปืน
แบกปูนสิ
แบกปูน <laughs>
ทหารแบกปูนไปโบกปูน
ทหารถือทหารแบกปืน
แบกปูน
หนูดุทหารแบกปูน
อ่ะ
ถือปืนไปโบกตึก
ทหารแบกปูน ถือปืนไปโบก
พูดเร็วๆทหารแบกปูนถือปืนไม่ถูกสิ
แม่เนี่ยนะ กับพ่อนะ แม่กับพ่อ
อืมมัน
ไม่ถูกอีกแล้วทหารแบก
พ่อมา
ทหารแบกปูนถือปืน
คุณแม่พูดผิดนะคะทุกคนคุณแม่พูดผิดนะคะคุณแม่โดนปรับแป้งไปเลย
ไปโบกตึก
โดนปรับแป้งไปเลย
ทหารแบกปืนถือปูนไปโบกตึก
หัวเราะอีกแล้วสองคนนี่นะ
อ่ะนี่จ่าพูดไป
ต่อไปใครจะพูดก่อนคนที่หนึ่ง พ่อเอาคำไม่ยากนะ
ขำๆแค่ขำๆก่อนนอน
พ่อพ่อพูดคนที่หนึ่งหนูพูดคนที่สองแม่พูดคนที่สามนะ
ขำๆก่อนนอนค่ะ
อ่าอ่าพ่อเอาคำไม่ยากยาก
นิชา นิชาทำ
โอเค เอาคำไม่ยากนะ
คำไม่ยากคืออะไรคะ
โอเคพ่อพูด พ่อพูด เร็วพ่อพูดคนที่หนึ่งหนูพูดคนที่สองแม่พูดคนที่สาม
ทหาร
หมู
ท
ไล่หมา
ทหารแบก
พ่อเลยพูดหมูไล่หมา
ปูนถือปืนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
พ่อพูดหมูไล่หมา
ไม่ถูกอีกแล้ว
หมู ไล่หมาเอาหมูไล่หมา
อะไรอะ
หมูไล่หมา
อะไรอะไรบ้าง
เร็ว
ก็ก็ มันอะ
หมูไล่หมา
ไม่มีแล้วหมดละไม่มี
เร็วๆพ่อพูด
มีแต่มีแต่อันนี้แหละที่แบบว่าที่ที่เขาใช้เล่น
เร็วเร็วพู ด
หมูไล่หมานิชาไล่แมว
บ่อยๆอะ อะไรนะคะ
ไม่
หมูไล่หมานิชาไล่แมว
หมูไล่หมานิชาไล่กุ้ง
หมู ไม่ หมู
หมึกหมึกอะไรนะหมึกหมึกหมึกย่างหมึกอะไรสักอย่างนี่แหละ
หมึก หมึกหมู กุ้ง
หมูหมึกกุ้งอะไรอะ
หมูหมึกกุ้ง ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อยไม่ถูกอีกแล้ว <laughs> นี่นิชาน้ำลายนิชาไหลย้อย <laughs> นิชาไม่เอาเช็ดออกอย่าเล่นแบบนี้ลูกโอเค
เช็ดไปเช็ดไปเช็ดไปเช็ด
หนูเจ็บ
โอเคค่ะทุกคนขำๆก่อนนอนเดี๋ยวพาน้องนิชาไปอาบน้ำขึ้นนอนแล้วค่ะ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้เช้า